ประกอบเกียร์ จากช่างจาครับ ซ่อมเกียร์ออโต้ Honda วันเดียวเสร็จครับ ไม่ต้องทิ้งรถประกันสองปีห้าหมื่นโล จากอู่ออโต้สปีดคลองห้าวัดมูลจินดารามครับ สนใจสอบถามได้ครับ